Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีกันสักหน่อยนะคะ หลายคนบอกโห เอาให้เกษียณได้ หกสิบ ปีแบบไม่ลำบากก็ยากแล้วในภาวะปัจจุบัน แต่เฟิร์นเชื่อนะคะว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายแล้วก็มีวินัยในการที่จะพยายามทำตามเป้าหมายของเราทำตามแผนเนี่ยการเกษียณเร็วไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เฟิร์นเองก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงต้นของการทำงานนะคะ ก็มีเป้าหมายชัดว่าตอนแรกอยากเก็บให้ได้ล้านแรกก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บเงินจากการลงทุนด้วย จากอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ มีวินัยต่อเนื่องไปจากเดิมประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าถ้าเราจัดสรรรายได้ดีๆเนี่ยเราก็จะเก็บออมได้มากขึ้น แล้วพอมีรายได้มากขึ้นนะคะ ก็ขยับส่วนของการออมการลงทุนแล้วก็คงอัตราการใช้จ่ายไว้ก็จะทำให้เราออมได้มากขึ้นเป็น ยี่สิบห้า สามสิบ หรือ อีเวน สี่สิบ หรือถ้ามีรายได้สูงๆเนี่ยก็จะเก็บได้มากกว่านั้นด้วยนะคะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของรายได้ ทีนี้วิธีการวันนี้อยากชวนมาคิดมาคุยกันนะคะ ก็คือแล้วเราควรจะวางแผนยังไงก่อนเนาะ เพราะว่าจากเกษียณเร็วเนี่ยก็อาจจะต้องใช้พลังเยอะหน่อยเมื่อเทียบกับคนที่เกษียณปกติแต่จริงๆเฟิร์นทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคำว่าเกษียณไม่ได้แปลว่าเลิกทำงานนะ จริงๆตอนนี้เฟิร์นเกษียณแล้วแหละ เกษียณจากการที่เราต้องทำงานตามคนอื่น มาทำงานตามที่เราอยากทำนะคะ พูดง่ายๆคือเราสามารถเลือกได้ คือการมีอิสรภาพทางการเงินข้อดีหนึ่งเลย และเป็นข้อดีสำคัญที่สุดคือเรามี choice อะค่ะ เราสามารถเลือกได้ เฟิร์นเคยคุยให้ฟังหลายครั้งแล้วเราเลือกได้ว่าจะกินข้าวไข่เจียว หรือจะไปกินโอมากาเสะ เราเลือกได้ว่าจะรับงานนี้หรือปฏิเสธงานนี้ เราเลือกได้ว่าเราจะทำงานวันหยุดหรือไปเที่ยวในวันหยุด แบบนี้เป็นต้นคือมันเป็น choice นะคะ มันเป็นทางเลือกให้กับเรา ซึ่งเราจะเลือกแบบไหนก็ได้นะ เรื่องแบบนี้ไม่มีผิดถูก แต่มันคือความต้องการของเราจริงๆ มันคืออิสระในการเลือกนั่นเองนะคะอ่ะมาดูขั้นตอนกันดีกว่านะคะ มี สาม ส่วนหลักละกันที่เป็นเมนก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง อย่างแรกคือเราต้องมีตัวเลขก่อน ว่ารายได้ที่เราต้องการมันคือเท่าไหร่ สำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณกันแน่ ทีนี้มันต้องคำนวณนะคะ คือแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน จะมาบอกว่าต้องมี สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน เฟิร์นเชื่อว่าไม่ใช่ซะทีเดียว บางคนเนี่ย สิบ ล้านพอ บางคนห้าล้านพอ บางคนล้านเดียวพอ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล วิธีคำนวณนะคะ เอ่อก็คือลองดูว่าถ้าวันนี้เรามีค่าใช้จ่ายเนาะประมาณสักหนึ่งร้อยบาท หลังเกษียณเนี่ยเราน่าจะใช้น้อยลงนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนะคะค่าใช้จ่ายในการเข้าสังคมแต่งตัวค่าน้ำมันค่าอาหารการกินที่หรูหราอะไรเงี้ยอาจจะลดลงไปก็อาจจะทอลงมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายณปัจจุบันก็ได้ก็ได้นะคะนี่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะเช่นสมมติเอ่อ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็อาจจะลองตีกลมๆสัก เจ็ดพัน แปดพัน บาทต่อเดือนอันนี้ยกตัวอย่างนะแต่ละคนลองไปคูณกันเอาเองอาจจะ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น หรือแสนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ นั่นเป็นตัวเลขแรกคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะใช้เดือนละเท่าไหร่ หลังจากนั้นให้ไปคำนวณจำนวนปีค่ะจำนวนปีที่เราคิดว่าเราจะต้องใช้เงินก้อนนั้นแหละในวันที่เราไม่ได้ทำงานที่เป็นประจำและอาจจะทำงานอิสระหรือว่าไม่ทำงานเลยก็ได้ ทีนี้ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับหนึ่งคือในวันที่คุณเกษียณคุณอายุเท่าไหร่ถ้าอยากจะเกษียณห้าสิบห้าปีก็ตะไว้ก่อนแล้วก็วันที่คิดว่าจะสิ้นอายุขัยคือเท่าไหร่ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของเราความเสี่ยงในการเกิดโรคหรือแม้แต่กรรมพันธุ์ต่างๆนะคะอาจจะไปดูคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่าอายุขัยประมาณเท่าไหร่อย่างเฟิร์นเนี่ยเล่าให้ฟังหลายครั้งอาม่าเฟิร์นอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะตอนนี้แข็งแรงอยู่มากเลยนะคะเฟิร์นเลยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะตีไปเลยหนึ่งร้อยปีเผื่อไว้ก่อนนะคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่ถึงเนี่ยก็ใช้เงินสบายๆแต่ถ้าถึงจะได้ไม่ลำบากโดยเพราะเฟิร์นไม่มีลูกด้วยนะคะก็จะต้องดูแลตัวเองแน่นอนตีไปเลยนะคะว่าอ่ะโอเคสมมติปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่เรา เขาอายุประมาณเท่านี้ควรบวกไปหน่อยประมาณ ห้าถึงสิบ ปีเพราะว่าทุกๆสิบปีคนเราจะอายุยืนขึ้นประมาณหนึ่งปีครึ่งโดยเฉลี่ยนะคะดังนั้นเราอายุยืนกว่าคนรุ่นเก่าแน่นอนนะคะทีนี้สมมติเฟิร์นตีไปร้อยนะคะแล้วก็ลบห้าสิบห้าแปลว่าเฟิร์นจะมีชีวิตหลังเกษียณสี่สิบห้าปีสี่สิบห้าปีทีนี้เมื่อสักครู่เรามีเลขที่หนึ่งแล้วก็คือ แปดพัน บาทสมมตินะ แปดพัน บาทสิบสองเดือนเท่ากับ เก้าหมื่นหกพัน บาท ก็ตีกลมๆเป็น หนึ่งแสน บาทก็ได้นะคะแล้วก็สี่สิบห้าปีก็คูณสี่สิบห้าเข้าไปก็เป็น สี่ล้านห้าแสน บาทอันนี้คือวิธีแรกในการคิดนะคะแต่เฟิร์นเชื่อว่าถ้าเราเริ่มลงทุนเร็วเรามีประสบการณ์จากโลกการลงทุนผ่านวิกฤตมาแล้วหลายครั้งเนี่ย การลงทุนแม้จะหลังเกษียณยังทำได้แต่จะลดความเสี่ยงลง อันนั้นคือวิธีแรกคือมีเงินก้อนหนึ่งตุ้มไปเลยแล้วก็ค่อยๆทยอยใช้เงินไปจนสิ้นอายุขัยอีกวิธีหนึ่งที่เฟิร์นมักจะให้คำแนะนำเสมอตัวเฟิร์นเองก็ทำแบบนั้นคือคิดถึงเงินต้นหลักที่เราจะมีเพื่อที่จะหาดอกผลระหว่างปีออกมาให้เราได้ใช้จ่าย เช่นสมมติถ้าเราต้องใช้ปีละแสนนะคะก็คิดง่ายๆว่าเราน่าจะสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนได้ประมาณเท่าไหร่กันถ้าความเสี่ยงกลางๆหน่อยก็ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็เท่ากับว่าเราพยายามสร้างเงินต้นให้ได้สองล้านบาท แล้วก็เอาเงินก้อนนี้ลงทุนต่อเนื่องเพื่อหาผลตอบแทนประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะได้แล้วปีละ หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็มาหารใช้ สิบสอง เดือนแต่แน่นอนถ้าวิธีนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างขึ้นลงตามภาวะตลาดนะคะเราก็ควรจะเผื่อเอาไว้หน่อยแต่อย่างน้อยมันทำให้เรามีกำลังใจเนาะก็คุณจะเลือกเป้าหมายเก็บเงินสองล้านหรือสี่ล้านห้าล่ะนะคะอย่างน้อยเนี่ยเอาเป้าหมายแรกให้ได้ก่อนแล้วถ้า achieve เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นก็จะทำให้มีเงินใช้จ่ายต่อเดือนมากขึ้นหรืออย่างน้อยก็ลงทุนเสี่ยงน้อยลงในระหว่างที่เราเกษียณแล้วก็ได้นะคะอันนั้นคือส่วนแรกคือหาตัวเลขของคุณให้เจอหนึ่งก็คือเงินใช้จ่ายต่อเดือนสองก็คือเวลาที่คุณต้องใช้จ่ายหลังเกษียณแล้วก็นำมาคูณกันซึ่งก็มีสองหลักการเนาะจะเก็บทั้งก้อนเลยก็ได้หรือจะเก็บเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเพื่อลงทุนหาผลตอบแทนให้ได้พอใช้จ่ายในแต่ละปีแต่ละเดือนก็ได้เช่นกัน เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราให้เงินทำงานต่อเนื่องแม้จะหลังเกษียณแล้วสุดท้ายเงินก้อนใหญ่นั้นก็อาจจะตกเป็นมรดกกับลูกหลานก็ได้ใครไม่มีลูกหลานก็ตกไปเป็นการกุศลก็ได้เช่นกันนะคะแล้วแต่เราเขียนตัวพินัยกรรมไว้ ส่วนที่สองค่ะสำคัญและจำเป็นนะคะคือค่ารักษาพยาบาลคือแน่นอนว่าเราเกษียณเร็วเนี่ยจริงๆคนเกษียณเร็วส่วนใหญ่สุขภาพกายเนี่ยจะดีกว่าคนที่เกษียณช้านะคะมีงานวิจัยจากต่างประเทศเนื่องจากพอเขาปลดเกษียณจากการทำงานเขาก็มีอิสระเนาะที่จะไปเลือกทำอะไรก็ได้เที่ยวที่ไหนก็ได้ใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วยความเครียดความกังวลหรือว่ามลพิษที่ต้องเผชิญทั้งกายทั้งใจค่ะดังนั้นเกษียณเร็วอย่าคิดว่าเราจะไปเร็วนะคะส่วนใหญ่อายุยืนนะคะแต่ก็ต้องเผื่อไว้เพราะว่ามันอาจจะมีโรคบางอย่างที่ไม่เคยเกิดในอดีตสุขภาพดูแลมาแค่ไหนแต่พอเสื่อมโทรมไปตามวัยเนาะเราใช้งานเขาหนักอะค่ะพอถึงวันหนึ่งเขาก็เริ่มเสื่อมถอยแล้วก็อาจจะมีโรคต่างๆตามมาก็ควรจะเตรียมประกันสุขภาพเอาไว้ด้วยอย่างน้อยเนี่ยนะคะก็จะได้คุ้มครองเราในวัยที่เราอายุสูงขึ้นแต่ว่าถ้าไปทำตอนวัยที่เกษียณแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รับนะคะหรือรับก็เบี้ยสูงมากเพราะฉะนั้นทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็ดีนะคะหรือเก็บเงินเพิ่มไปหน่อยจากส่วนใช้จ่ายเพื่อเอาไว้สำหรับเรื่องของการรักษาพยาบาลเลยก็จะยิ่งดีนะคะสุดท้ายค่ะอย่าลืมเตรียมใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยหลายคนเนี่ยนะคะทุกวันนี้ทำงาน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 นะคะเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านก็พักผ่อนบ้างไปเที่ยวบ้างทำงานบ้านบ้างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเกษียณเนี่ยมันจะมีเวลาเยอะขึ้นเยอะมากค่ะเยอะมากจนทำให้เบื่อได้ และก็อาจจะไม่สนุกเหมือนกับที่เราคิดนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเกษียณแล้วก็ไป ทำการเกษตรนะคะ ไปปั่นดิน ไปหมักปุ๋ย ไปปลูกผลไม้ ปลูกดอกไม้เองอย่างเงี้ย แต่ท้ายที่สุดมันทำได้แป๊บหนึ่งอะค่ะ มันเป็นกิจกรรมที่เราจะชอบในช่วงสั้นๆ แต่ให้ทำตลอดเวลา หรือด้วยวัย ด้วยสุขภาพ ด้วยสังขารของเราอาจจะไม่เอื้อ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องเตรียมแผนไว้หน่อย จากวันที่เราไปเจอผู้คน ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ พบปะกับคนหลักสิบหลักร้อย เจอคนต่างหน้าต่างตาต่างหน่วยงานต่างองค์กร เดือนละ สองสาม ครั้งหรือปีละ สี่ห้า ครั้งอย่างเงี้ย กลายเป็นไม่เจอใครนอกจากคนในครอบครัว หรือบางคนเป็นโสดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ก็อาจจะยิ่งต้องเตรียมแผนใช้ชีวิตหลังเกษียณไว้พอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เราต้องใช้ในแต่ละวันไปกับอะไรบ้างนะคะ ต้องการทำอะไรจริงๆ ลองลิสต์มาก่อนก็ได้นะคะ จะได้ประเมินว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรากำลังพยายาม achieve ในวันนี้ มันจะทำให้เราตอบโจทย์ในวันนั้นได้หรือเปล่า หรือเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ บางคนอยากเป็นคุณครูนะคะ เป็นที่ปรึกษาในวัยเกษียณนะคะ หรือว่าทำการกุศลเนี่ย ก็จะได้รู้ว่า เอ๊ะ มันมีช่องทางลู่ทางแบบไหนที่วัยแบบนั้นนะคะความรู้ความสามารถแบบนี้จะสามารถทำได้ในวันที่เราเกษียณแล้วเป็นต้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับใครที่อยากเกษียณเร็ว อย่าลืมนะคะ เตรียมไว้สามอย่างเนาะ รายได้ที่ต้องเพียงพอกับค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ อันนี้เฟิร์นโน้ตไว้ก่อนนะ เฟิร์นยังไม่ได้รวมตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ เพื่อง่ายต่อการคำนวณ แต่ถ้าเงินเฟ้อสูงขนาดนี้ เงินที่เราเก็บไว้เนี่ย มูลค่าจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ กว่าจะถึงวัยเกษียณ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเตรียมเผื่อไว้ด้วยหน่อยหนึ่งนะคะ สองคือค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็สามก็คือการใช้ชีวิตหลังเกษียณ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กับตัวเลขในบัญชีเลยก็นำมาฝากกันนะคะ ใครตั้งเป้าแล้วนะคะ แล้วก็ใครใกล้สำเร็จแล้ว หรือใครเนี่ยเพิ่งจะมีเป้าหมายเนี่ยยังไงก็แบ่งปันกันหน่อยเนาะว่าแต่ละคนมีวิธีอย่างไร วิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ได้หรือเปล่า จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยที่อยากจะเกษียณเร็วเหมือนกันนะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันเช่นเคย Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงิน และให้เงินทำงาน สวัสดีค่ะ เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring